จากผลการประชุมกลุ่มย่อยของตัวแทนแต่ละประเทศเมื่อวานนี้นะคะก็ได้สรุปออกมาเป็นรายละเอียดของพันธสัญญา 14 ข้อเหลือ 5 ข้อด้วยกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะเรามาสำรวจมาตรการรักษาความปลอดภัยของวันนี้กันก่อนนะคะสำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยให้แก่สถานที่ประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขอาเซียนในวันนี้ความเข้มข้นจากเมื่อวานนี้จะเพิ่มขึ้นถึงขั้นสูงสุดมีการวางกำลังตำรวจและทหารในและนอกเครื่องแบบตั้งแต่ด้านนอกของโรงแรมโดยเฉพาะการปิดทางขึ้นลงรถไฟฟ้า BTS ฝั่งถนนสีลมพร้อมกำลังทหารประจำจุดบริเวณแยกศาลาแดงปิดถนนพระรามที่ 4 ให้รถขึ้นสะพานข้ามแยกเท่านั้นสำหรับภายในโรงแรมดุสิตธานีได้ติดตั้งเครื่องตรวจวัตถุระเบิดและวัตถุต้องสงสัยและกำหนดให้ผู้เกี่ยวข้องต้องติดบัตรแสดงตนตลอดเวลารวมถึงสื่อมวลชนที่สามารถตั้งจุดรายงานสดได้เพียงชั้นล็อบบี้เท่านั้นเพื่อการรักษาความปลอดภัยของตำรวจสันติบาลค่ะสำหรับการประชุมนั้นนะคะเมื่อวานนี้ที่ประชุมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอาวุโสอาเซียนบวก 3 เห็นร่วมกันให้ทุกประเทศซ้อมแผนรับมือระบาดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 พร้อมกระจายยาต้านไวรัสสำรองทุกประเทศโดยมีคลังยาสำรองอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ 500,000 ชุดคิดเป็นยา 5 ล้านเม็ดขณะเดียวกันให้เรียกชื่อการระบาดของโรคเฉพาะเมืองหรือจังหวัดที่เกิดการระบาดและเมื่อมีการระบาดแล้วระยะหนึ่งจึงจะประกาศเป็นระดับประเทศที่เกิดการระบาดค่ะ
เห็นตรงกันว่าเราไม่ควรจะเรียกว่าเป็นประเทศที่มีการติดโรค เพราะถ้าเผื่อเรียกคำว่าประเทศที่มีการติดโรคเนี่ยผลกระทบมันจะสูงมากนะครับคำว่าพื้นที่เนี่ยก็อาจจะเป็นเมือง นะครับ ส่วนคำว่าเป็นพื้นที่ที่ติดโรคเนี่ยนะครับ ก็มีความเห็น เบื้องต้นนะครับ ว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อในประเทศสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว
ส่วนการตรวจคัดกรองผู้ที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่การระบาดหรือ exit screening ที่ประชุมเห็นว่าให้อยู่ในดุลยพินิจของแต่ละประเทศไม่มีการบังคับปฏิบัติเนื่องจากเป็นปัญหาความพร้อมค่าใช้จ่ายที่สูงแต่เบื้องต้นทุกประเทศพร้อมปรับแผนและช่วยเหลือกันในระดับภูมิภาคอาเซียนเช่นเดียวกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนที่ให้เป็นไปตามความสมัครใจและความพร้อมของการผลิตค่ะสำหรับกรอบการหารือของรัฐมนตรีสาธารณสุขอาเซียนที่คัดแล้วจากทั้งหมด 14 ข้อเหลือ 5 ข้อมีดังนี้ค่ะ 1. การเปิดสายด่วนแลกเปลี่ยนข้อมูลการระบาดตามแนวพรมแดน 2. ตั้งทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็วระหว่างประเทศโดยเฉพาะเมื่อมีการระบาดตามแนวพรมแดน 3. ความร่วมมือการตรวจชันสูตรเชื้อทางห้องปฏิบัติการ 4. การตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางออกนอกพื้นที่ที่มีโรคระบาดเพื่อลดผลกระทบด้านการเดินทางและการค้าและ 5. ความร่วมมือวิจัยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เพื่อการพัฒนาระบบการสาธารณสุขรับมือหากเกิดการระบาดใหญ่เกิดขึ้นค่ะ และถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะจะยังไม่มีรายงานการแพร่ระบาดเข้ามายังประเทศไทยนะคะแต่ว่าเราก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้ค่ะเพราะว่า ถ้าหากเกิดการระบาดเกิดขึ้นในประเทศใดประเทศหนึ่งในภูมิภาคนี้นะคะประเทศไทยเราก็จะได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะดังนั้นการประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขอาเซียนบวก 3 สมัยพิเศษในวันนี้นะคะจึงมีความสำคัญต่อทุกชีวิตในภูมิภาคนี้ค่ะ